ยายสิป่นปลาเด้อมื้อนี้เด้อ ป่นปลาช่อนกินข้าว ตำน้ำพริกปลา กระเทียม ไม่สวย เอากระเทียมลงก่อน ป่นปลากินข้าวเช้าเด้อมื้อนี้เด้อ กินแต่ปลา มีปลา ตำกระเทียมกันเด้อ พริกผงลงใส่ไว้ก่อน ป่นปลากินข้าวเช้าตั๊ว ต้องใส่หลาย มันจะเผ็ด นี่ต้มปลาช่อนไว้แล้ว ปลาช่อนนา มึงก้างคนนี้ ก้างหลายคือกันเด้นี่
ก้างขางมัน
ข้างๆ มันเนี่ย มีหลายคือกันเด้ ปลาช่อนก็ได้ มันจะมีดูกมีเดี่ยวหมดทุกอย่างแหละเนาะ ปลา มีหมดทุกปลานั่นล่ะ ต้มป่นปลากินข้าวเช้าก่อน ต้มไว้เรียบร้อย ป่นพริกผงแล้วดอก ต้มเรียบร้อยแล้ว ลุกขึ้นมาก็ฮ้อนลูกเนาะ เดือน 5 ดอก มันก็ฮ้อนตั๊ว แค่ตำก็มัน ตำใส่พริกให้มันเข้ากัน ขอเด็ดหอมใส่เด้อเด้อ กินแบบลูกทุ่งเด็ดเลย หอมชี เออ จะแซ่บแต่ว่าหอมห่วยๆ ค่ะ ตำใส่กันให้มันนัวๆ ตัวนี้ เอาน้ำปลาร้าลงนี่ ต้มไว้สุกเรียบร้อย สอนคนมันก่อนมันแหลว มันส่ำใด แหม เป็นตาแซ่บแต่ว่าป่นปลาเนี่ย ป่นปลาช่อน ขอผงชูรสจักหน่อยก่อน ขอผงชูรสจักหน่อย ยายจะชิมมันก่อนเด้อ ขอน้ำปลานิดๆ จืดหน่อยหนึ่ง พอแล้ว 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 มาเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อ เรียบร้อยแล้ว มาเด้อ เรียบร้อย มา มากินแต่เช้าเอ้ย โอ้ย อุ้ย น่าแซ่บใช่ปะ ป่นปลาช่อน